เปรียบละครดังชีวิต อัลลอฮ์คือผู้ลิขิต เจ็บปวดถูกหรือผิดประสงค์ให้เป็น
เมื่อไหร่เราจะเอาแก้วของสวยๆงามๆมาใช้บ้างเนี่ยในตู้ก็มีอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วเมื่อไหร่เราจะมีโอกาสใช้มันล่ะมะ เนี่ยพวกเนี่ยตายไปก็เอาไปไม่ได้สักอย่าง
ลูกๆไม่ต้องตกใจ มะอยากหาที่เงียบๆอยู่สักพัก เอาเป็นว่ามะอยู่ในที่ปลอดภัย เดี๋ยวสบายใจเมื่อไหร่จะกลับมาเอง
โอ้โหบัง นี่แค่โซโฮนะเนี่ย บังจัดเต็มขนาดนี้เลยเหรอ
อ้าวไอ้น้อง
สุดยอดอะ
ไม่รู้ซะแล้ววันนี้เวรใคร
เออ ว่าแต่แกไปเอาถ้วยโถโอชามแบบนี้มาจากภัตตาคาร5 ดาวที่ไหนเนี่ย
<laughs> ก็ตู้สมบัติของมะนะสิ มีทั้งชุดอาหารแบบยุโรปเกาหลีญี่ปุ่นอาหรับประมาณว่าเปิดร้านอาหารได้สัก10
อืม
ล้านเลยนะเนี่ย
อืม มาแกก็บ้าสะสมนะบังเนาะ ดีเลยแกไม่อยู่เอามาใช้หมดเลย
อืม
เออจะกินอะไรก็รีบๆกินเนี่ยอยากจะใช้มีดนี่เต็มแก่แล้วเนี่ยเร็ว
เออบางอยากกินของเด็ดก็ต้องใจเย็นๆสิครัชแป๊บนึง
ต้องเป็นเมนูเด็ดแน่ๆเลย ไม่ใช่สเต็ก
มาแววมาแววมาแวว เมนูนี้ขอนำเสนอเมนูระดับตำนานของเชฟกระทะเหล็กนะจ๊ะ
อ๋อ เนี่ยนะเมนูระดับตำนาน ตุ้ย
เห็นเปิดเมนูซะดิบดีเลยนะบัง แค่เนี้ย
ก็ทีแรกว่าจะทำสเต็กปลาแซลมอนลมควันน่ะ แต่มันเละไม่เป็นท่าเลยว่ะ
บังก็เลยได้มาแค่ใจยาต้มปลากระป๋องแค่เนี้ย
เออนะกินกินไปเถอะนี่สูตรนี้เด็ดจริงนะเว้ยสูตรนี้เนี่ยเด็กหอทั่วโลกเนี่ยยอมรับเลยนะให้เป็นที่หนึ่ง
อ่ะเราจะให้บังใช้ไอ้มีดบ้านี่ทำอะไรเนี่ย
เนี่ย เอาไว้ตัดเส้น จะได้ไม่พันลำไส้เล็ก
เจริญอ่ะกินกินไม่มีอะไรกินแล้ว เด็ดสุดเลยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยนะ ผลของการถูกทอดทิ้ง
อืม กระซีปวดท้องอ่ะ ทอดทิ้งไว้แค่แป๊บเดียวเองอ่ะ ไม่กินเลย
เฮ้ยยังไงก็รับผิดชอบไปหมดด้วยแล้วกันนบีสอนไม่ให้มุบัสเซตเหมือนชัยฏอนอ่ะจำไม่ได้ไง
แล้วจะให้พวกบางกินอะไรเหรอฮะ แต่ไม่เอาปลาสะดุ้งไฟนี่แล้วนะ ทำอะไรไม่เข้าท่า
อุตส่าห์ทำให้กินแล้ว ยังจะติโน่นนี่นั่นอีก คนทำเสียใจนะเนี่ย
แล้วทีแก ชอบติฝีมือมะกันดีนะ ไม่คิดว่ามะจะเสียใจบ้างนี่ไง บังโทรหามะเหอะ ดิฟไม่ไหวแล้วอะ
رباه ما لي أدمعي لا تشرق.
อ่ะดิบอ่ะ
เห็นบอกว่ามีสอบอะบังลีฟไปตั้งแต่สุโบแล้ว
เออ ไม่เป็นไร รีบออกดีกว่าเดี๋ยวสาย
รีบไปไหนจานในห้องครัวยังกองเป็นภูเขาอยู่เลยเวรบังลีฟไม่หรอ
เออนะเดี๋ยวตอนเย็นมาเคลียร์ให้รีบออกก่อนดีกว่าเดี๋ยวสายเบื่อเจ้านายที่ทำงานอ่ะชอบหาว่ามุสลิมไม่มีอามานะ
อืม เราเอามานาที่บ้านนะบังลีฟ
ตกลงจะให้ไปส่งหรือจะขึ้นรถเมล์ไปเอง
เฮ้ยไปด้วยดิโอ้โห
الرحمن الرحيم. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. เอ้าบางพักผ้าเหรอ แต่บางต้องต่อคิวอะนะเออของดิฟก็ปั่นแห้งก็น่าจะเสร็จแล้วมั้งแต่บางต้องรอไอ้เจ้าซีดมานะมีทั้งสองตะกร้า เออไม่รู้ว่า มะนี่ก็ทนทำงานแบบนี้ได้ไงนะ ทั้ง ซักผ้าทำกับข้าวล้างจานทำวนไปวนมาแบบเนี้ย ซุปเปอร์มัมจริงๆเลย
โอ้ นี่มันใช่งานของลูกผู้ชายมันแมนอย่างเราไหมเนี่ย รู้งี้มีเมียก็ดีแล้ว มันได้อย่างนี้สิวะ ทำทำทำแล้วก็สะบัดก้นหนีเนี่ย นี่มันใส่นักการเมืองชัดๆเลย วันนี้ก็ได้เวลาแสดงฝีมือแล้วสินะ ทนกินอย่างพวกน้องๆมันไม่ไหวแล้ว ต้องเจอเมนูสุดหรูของข้าสิบัง ยูทูบแล้วกัน
เราสามารถดัดแปลงสูตรต่างๆจนสุดท้ายเราก็จะได้สูตรเมนูอาหารที่มันเป็นของเราเองนะคะ
ยอดรวมผัก
ถ้าคุณผู้ชมชอบทำอาหารเนี่ยก็ลองทดลองดูหลายๆเมนูนะคะ
เทศมะเขือเทศ มะเขือเทศ
และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่เพิ่งจะหัดทำอาหารหรือเพิ่งจะเริ่มเข้าครัวนะคะ
มีดไม่มีใครเหลาเลยใช่ไหม
อันนี้เราก็แนะนำว่า
สองด้านเท่ากันเลยนะ
ควรจะเริ่มทำจากเมนูง่ายๆก่อนนะคะประเภท
กันนะ มะเขือเทศกลับมามะเขือเทศ
ยำต่างๆนะคะ เพราะว่าเครื่องยำเนี่ยก็จะมีไม่มากนะคะ สามารถทำตามได้ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดเริ่มจากเมนูยากๆเนี่ยอาจจะท้อซะก่อนนะคะ
นี่มันมีดหรือ
กว่าที่จะ
สากกระเบือ
ทำอาหารได้เก่งนะคะ
เอ้ยมะเขือเทศมะเขือเทศ
เราสามารถดัดแปลงสูตรต่างๆจนสุดท้ายเราก็สำหรับเมนูนี้นะคะเราจะใช้เป็น
อ๋อผักบุ้งผักบุ้งมา
ผักบุ้งไทยนะคะเพราะว่า
ผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้ง
ก้านค่อนข้างใหญ่นะคะ รวมถึงใบด้วยนะคะ
บุ้ง
เวลานำไปทอดแล้วเนี่ยก็จะออกมาเป็นชิ้นที่น่ารับประทานด้วยนะคะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะเฮ้ย โอเค
ทีนี้ในการเตรียมเนี่ยเราก็จะหั่นก้านนะคะ
โอ้ แล้วเราผักชีผักชีผักชี
ออกมาประมาณ2 นิ้วนะคะแบบนี้
ใจเย็นผักชีผักชี
สำหรับในเมนูนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยหาผักบุ้งไทยแบบนี้ไม่ได้นะคะก็สามารถ
ใส่มะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศหั่นสี่มะเขือเทศ
ปรับเปลี่ยนเป็นผักแบบอื่นก็ได้นะคะ ที่คุณผู้ชมชอบทาน
ผักชีมา
แต่ทีนี้ก็จะต้องมาทานคู่กับน้ำยำ
เฮ้ยจะเร็วไปไหนเนี่ยทำไม่ทันเว้ย ไม่แผงเคลี้ยงทิ้งแล้วเนี่ย ไม่ตั้งสติตั้งสติตั้งสติ ตั้งสติตั้งสติ จิบทีละอย่างผักชีผักชีออกไปก่อน ผักชีมะเขือเทศมะเขือเทศไม่เป็นไรพันสี่ไม่เป็นไร ตั้งสติตั้งสติ ของตัว เนี่ยตำมาได้สักพักแล้วเนี่ยนี่เมาะ ใส่ตามสูตรเลยใส่ตามสูตรแล้วเนี่ย นี่มันต้องเติมอะไรเพิ่มอีกป่ะ อ๋อแล้วตำอีกนานไหมเนี่ย อ๋อโอเคตำไปเรื่อยๆใช่ไหม ลองดมกลิ่นโอเคได้ โอเคนะ ตำไปเรื่อยๆลองดมกลิ่น กินมันไง อ๋อฮะ ไปแค่แทรกครึ่งกลางสมองสองซี่ มันพยเย็นเลยมั้ง เออ อืม
We're sorry, the number you have reached is not in service.
We're sorry, the number you have reached is not in service.
มะอยู่ไหนเนี่ย ทำไมยังไม่กลับมาสักที
رباه ما لي أدمعي لا تشرق، والفكر في أهوائه متعلق. رباه ما لي أدمعي لا تشرق، والفكر في.
โอ้ยมาทำอะไรอ่ะหอมเหมือนกันนะเนี่ย
เมนูเดิมๆนั่นแหละไม่รู้จะจืดจะเค็มไปหรือเปล่า
โอ้จะจืดจะเค็มจะเปรี้ยวจะหวานอ่ะมะทำนะอลิฟกินหมดแหละ
ทำปากหวานดีเดี๋ยวมีเมียแกก็ลืมมะแล้ว
ละครหนึ่งชีวิต
เอา ทีนี้เนี่ย ดูสิส้นเท้าตรงกันหรือยัง
เจ็บปวดถูกหรือผิด
สมัยน่ะบีน่ะตัวแถวยิ่งกว่าทหารอีกนะ
ล้มก็ลุกขึ้นเดินต่อไป สู่เป้าหมายอดทนไว้